ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ แว่นท็อปเจริญ ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา
อาหารมีหลากมีหลาย มีมากมีหมายอธิบายไม่จบฝรั่งญี่ปุ่นจีนไทย
สวัสดีค่ะ หลิวอาจารยานะคะ มาพบกับรายการสงครามความอร่อยอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ค่ะหลิวมี สอง เมนูความอร่อยมาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคยค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวเราไปพบกับ สอง เมนูนี้กันเลยดีกว่าว่าจะอร่อยสมคำร่ำลือที่หลิวพูดแค่ไหน ไปกันเลย
เมนูอะไรคะวันนี้เมนูอะไร
ยำตะไคร้กุ้งสดค่ะ
ยำตะไคร้กุ้งสดนะคะยำตะไคร้นี่คล้ายๆกับสับตะไคร้กดติดตามป่ะไม่ใช่นะ <laughs> อ่ะมีวัตถุดิบอะไรบ้าง
เอ่อก็จะมีกุ้งลวกนะคะ
กุ้งลวกที่เตรียมไว้แล้ว
แล้วก็ ใช่ค่ะผักชีฝรั่ง
ค่ะ
ตะไคร้
ตะไคร้
พริกขี้หนู
พริกขี้หนูนี่ก็ตำแหลกๆอ่ะฮะ
ใช่ค่ะตำบุบุแล้วก็แครอทซอย
แครอท
หอมซอย
หอมซอยค่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเอาไว้ตกแต่งใช่ไหมคะอ่ะงั้นเราเริ่มเลย
ตกแต่งค่ะ ใช่ค่ะ
ในระหว่างที่ทำเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะบอกคุณผู้ชมไปด้วยนะคะว่าใส่อะไรไปบ้าง
ใส่น้ำตาลนิดหน่อยนะคะ
อ๋อต้องมีความหวานนิดนึงนะคะคุณผู้ชมว่าใครที่อยากจะลองทำนะคะสามารถทำตามได้เลยหรือจดสูตรไว้ก่อนก็ได้
ใช่ค่ะ น้ำเชื่อม ค่ะน้ำเชื่อมสองช้อนค่ะ
น้ำเชื่อมสองช้อนนะคะ
น้ำมะนาวสามช้อน
ตามด้วยน้ำมะนาว แล้วแต่คนชอบเปรี้ยว
ใช่ค่ะ
ใส่ได้ตามใจชอบเลยนะคะ
ค่ะ น้ำปลาช้อนครึ่ง
น้ำปลาช้อนครึ่ง อื
เราจะคน
ม
ใส่พริกขี้หนูบุลงไปค่ะ
อืมโอ้นี่จะหน้าทางท่าทางจะเผ็ดนะคะเนี่ย
ใช่ค่ะมันต้องรสจัด
อืม
ใช่ แล้วเราก็คนให้เข้ากัน
ค่ะ
ใส่กุ้ง
ใส่กุ้งลงไปเลย
ใช่ค่ะ
อันนี้กุ้งเราลวกเตรียมไว้แล้วนะคะ
ใช่ค่ะลวกไว้
หลังจากนั้นแล้วก็ใส่ตะไคร้ลงไป
ใส่ตะไคร้ ต้นหอมซอยเอ้ยหอมแดงหอมแดง
แล้วก็แครอทนะคะ
แครอท ค่ะแล้วเราก็คนให้เข้ากัน
อืม แค่นี้เองเหรอคะ
ใช่ค่ะแค่นี้ค่ะ
โอ้โหง่ายมากๆค่ะคุณผู้ชมค่ะเป็นเมนูที่สามารถทำทานเองได้ง่ายๆเลย
แล้วเรา ท้ายเราใส่ผักชีค่ะ
ใส่ทีหลังเพื่อน
ใช่ค่ะทั้ง
คลุกเคล้านะคะเดี๋ยวทางนี้ก็
คลุกเคล้าให้เข้ากัน
เตรียม จัดจานไว้แล้ว
แค่นี้ค่ะเรียบร้อย
เสร็จแล้ว
ใช่ค่ะ
ยังไม่ถึงนาทีเองค่ะ
<laughs>
โอ้โหง่ายมากเลยแต่ว่าเราเตรียมวัตถุดิบไว้แล้วนะคะมันก็คือเร็ว
ใช่ค่ะเราเตรียมวัตถุดิบไว้แล้ว
อืมห หอมจังเลยนี่หอมทะลุแมสเลยอ่ะ
ฝรั่งญี่ปุ่นจีนไทยไหหลำ
เป็นเมนูที่เสิร์ฟทานง่ายๆนะคะ เนี่ยกุ้งที่นี่ก็สดด้วยนะ ขึ้นชื่อว่าเราไปช็อปตลาดตั้งแต่เช้านะ
ใช่ค่ะ เช้า
ต้องได้ของสดค่ะคุณผู้ชม นี่ก็เสร็จเป็นการเรียบร้อยแล้วนะคะโอ้โหหน้าตาน่ารับประทานมากเลยคุณผู้ชมนี่ดูเลยดูเลย สวยไหมกับเมนูยำตะไคร้กุ้งสดค่ะเอาละค่ะสำคัญมากๆเลยนะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วก็ต้องเป็นช่วง ชิมค่ะ
อาหารมีหลากมีหลาย มีมากมีหมายอธิบายไม่จบฝรั่งญี่ปุ่นจีนไทยไหหลำนั่นไงดาดเดือนจนครบ
อืม จะบอกว่า มาที่ระยอง ถ้าไม่ทานกุ้งสด ไม่ใช่แล้ว กุ้งสดมากๆ แล้วก็รสชาติดีมากๆเลย แล้วบอกว่า ทำง่ายแล้วก็เครื่องปรุงเนี่ยไม่มีอะไรยากเลยแต่รสชาติออกมาแบบสุดยอดเลยค่ะ
อาหารมีหลากมีหลาย มีมากมีหมายอธิบายไม่จบฝรั่งญี่ปุ่นจีนไทยไหหลำนั่นไงดาดเดือนจนครบรสชาติ
เมนูแรกนะคะเป็นฝีมือของแม่ครัวท้องถิ่นนะคะโหยังอร่อยขนาดนี้เลยนะคะแต่ช่วงหน้าค่ะเดี๋ยวมีมาประชันกับแม่ครัวท้องถิ่นอีกเช่นเคยนะคะทุกคนค่ะรอติดตามกันนะคะทุกคนรอสักครู่เดียวค่ะไปแล้ว
อ่านะ
ค่ะ
ใส่เส้นไปปุ๊บคือเราเราเตรียมเตรียมหม้อหรือกระมังหรือว่าชามอะไรก็แล้วแต่นะฮะเตรียมไว้หน่อยใส่เส้นเข้าไปเสร็จปุ๊บ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอาปลาผง
ค่ะ
เอาละ
ปลาผง
ใส่เข้าไป อ่า ใส่เข้าไปให้มันให้มันพอดีใช่ไหม
ค่ะ
อ่าโอเคนะครับ
ใส่หอมแด
หลังจากนั้นก็หอมแดงตามลงไป
ง ค่ะ
สงครามความอร่อย Delish War
ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ เราเข้าใจทุกปัญหาของสายตา จะตัดแว่นตาต้องมาที่แว่นท็อปเจริญ
กลับมาแล้วนะคะกับสงครามความอร่อยค่ะรอบนี้ค่ะเป็นเมนูที่สองค่ะจะพาทุกคนไปพบกับเมนูที่สองกันค่ะตื่นเต้นมากๆเลยน่าจะอร่อยมากๆด้วยนะคะไปพบกันเลยดีกว่าค่ะ
เอาละครับคุณผู้ชมครับเมนูนี้หลายคนน่าจะคุ้นกับเส้นของขนมจีนแต่ว่า สิ่งที่
เหมือด
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
<chuckles>
สิ่งสิ่งที่ป้ามองไม่ไม่ป้าเหมือนหรือป้ามอง
<chuckles> ป้ามอง <chuckles>
ป้ามองนะ ป้าหม่องกำลังจะทำก็คือขนมจีน
เหมือดค่ะ
ขนมจีนเหมือด หลายคนอาจจะยังไม่เคยได้ยินนะฮะรวมถึงตัวผมเองด้วยผมก็ยังไม่เคยได้ยินขนมจีนเหมือดมันมันคืออะไรฮะขนมจีนเหมือดหรือว่าคนคนแถวนี้เขาเขาเรียกกันแบบนี้
ค่ะ ค่ะ เขาเรียก เขาเรียกปลาป่น แต่ก่อนเขาเรียกหนมจีนปลาผง
อ๋อแต่ก่อนนี่คือขนมจีนปลาผงก็คือมีมีผงของปลาอยู่ในขนมจีน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ทีนี้เขาเปลี่ยนมาเรียกเป็นขนมจีนเหมือด
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
อ่าขนมจีนเหมือดนี่ต้องมีส่วนผสมอ่าวัตถุดิบอะไรหลักๆมั่ง
มีปลาป่น
ปลาป่นเป็นเนื้อเนื้อปลาอะไรฮะ
เนื้อปลาช่อน
ปลาช่อน
ค่ะ
นะฮะอ่าโอเคนะครับแล้วก็จะต้องมี
ใส่หอมแดง
หอมแดงหน่อยนี่นะฮะหอมแดง
ค่ะ อา
หลังจากนั้นอ่ะพริก
ตะไคร้
อ่ะตะไคร้พริกพวกนี้นะครับ
พริกป่นค่ะอันนั้นเวลาส่วนผสม
พริกป่นนะฮะรวมถึง ถั่ว
ถั่วฝักยาวกับถั่วงอก
ถั่วฝักยาวกับถั่วงอกนะครับแล้วก็มี
เอ่อน้ำปลา
น้ำปลา อ่าแค่นี้เลยฮะ ไม่ต้องใส่อย่างอื่นแล้ว
ค่ะ ค่ะ
น้ำตาลน้ำตาลเพิ่มหวานไม่ต้อง
ไม่มี ค่ะ ไม่ต้องหวาน
แค่นี้เลย นะครับเมนูนี้น่าจะเป็นเมนูที่ทำง่ายนะ
ค่ะ
ไม่น่ายากใครที่ยังไม่เคยลองทำขนมจีนเหมือดเดี๋ยววันนี้ให้คุณผู้ชมทำตามไปพร้อมๆกันเลยนะฮะอ่ะป้ามองเริ่มเลยฮะอันดับแรกต้องยังไงก่อน
อันดับแรก
ขนมจีนคุณผู้ชมซื้อเส้นมา ใส่เข้าไปเลย
ค่ะ
นี่ป้ามองอันนี้ทำให้กี่คนเนี่ยทำให้กี่คน บอกคุณผู้ชมก่อน
สองคนสอง คน
สองคนกินสบายๆนะฮะอ่าทำให้สองคนกิน
<laughs>
โอเค
<chuckles>
อ่านะ
ค่ะ
ใส่เส้นไปปุ๊บคือเราเราเตรียมเตรียมหม้อหรือกระมังหรือว่าชามอะไรก็แล้วแต่นะฮะเตรียมไว้หน่อยใส่เส้นเข้าไปเสร็จปุ๊บ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอาปลาผง
ค่ะ
เอาละ
ปลาผง
ใส่เข้าไป อ่า ใส่เข้าไปให้มันให้มันพอดีใช่ไหม
ค่ะ
อ่าโอเคนะครับ
ใส่หอมแด
หลังจากนั้นก็หอมแดงตามลงไป
ง ค่ะ
ไม่ใส่ได้ไหมหอมแดงเนี่ย
ไม่ใส่มันก็ไม่เป็นเหมือดค่ะ
ไม่ใส่ไม่ใช่เหมือดต้องใส่นะฮะเนี่ยของแท้นี่ต้องใส่ไปด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
รวมถึงใส่
ตะไคร้
ตะไคร้นะฮะตะไคร้หอมแดงปลาผงเสร็จปุ๊บ
ค่ะ พริกป่น
พริกป่นซะหน่อยอ่ะแล้วแต่แล้วแต่ว่าคนชอบกินเผ็ดไม่เผ็ด
ค่ะ
ก็แล้วแต่เลยของพวกเรานี่ก็ยังไงฮะเผ็ดนิดเผ็ดหน่อยรวมถึงน้ำปลา
ค่ะ ค่ะ
อ่าน้ำปลานี่ก็ต้องมีหน่อยหนึ่งนะครับใส่เข้าไป อ่า ประมาณหนึ่งนะแล้วคลุกให้เข้ากันเหรอ
ค่ะ
อ๋อ นี่นะฮะ มันเหมือนกับยำหรือเปล่า
ค่ะ
มันใช่ยำขนมจีนไหม
ถ้ายำหนมจีนต้องใส่น้ำปลาร้า แล้วก็มะนาวด้วย
อ๋อคือถ้าเกิดว่า
ค่ะ เหมือด
อ่ะถ้าเป็นเหมือดเนี่ยมันจะ
อย่างเดียว ใส่แค่นี้
เหมือดนี่มันมีความแบบ อ่าไม่ต้องใส่น้ำแบบฝืดๆเลย
ค่ะ
แห้งๆอ่าน้ำมะนาวไม่ต้องนะฮะ
ค่ะ
ใส่แค่น้ำปลาพอ
ค่ะ
นะครับน้ำปลาร้าอะไรก็ไม่ต้องใส่เลย
ค่ะ ค่ะ
มีความเป็นเหมือดนะครับ
ค่ะ
อ่าหลังจากนั้นคลุกให้เข้ากัน
ค่ะ
ส่วนถั่วงอกกับถั่วฝักยาวนี่ใส่ตอนไหนใส่ตอนท้าย
ค่ะ
อ่าใส่ตอนท้ายนะครับ
ค่ะ
อ่านี่นะ ขอลองคลุกได้ไหมขอลองคลุกนะ
ค่ะ
การการการคลุกนี่ต้องมีวิธีอะไรไหมหรือว่าสับสับสับเลย
ค่ะ
เน้นสับเหรอ
<chuckles> ค่ะ ให้มันขาด <chuckles>
อ๋อ ให้มันขาดกัน
ค่ะ
คือ ถ้าไม่ขาดนี่ไม่ใช่เหมือดหรือยังไง
เออ ค่ะ <chuckles>
ต้องให้ขาดนะ
เดี๋ยวจะกินไม่ได้ <chuckles>
อ่า <laughs> เออนะฮะอ๋อแล้วก็สับให้มันขาดใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
อ๋อให้มันกินได้นี่นะครับคุณผู้ชม
สงสัยจะจืดใส่น้ำปลาอีกนิดหนึ่ง
อ่า เอานี่คือดูสีนี่รู้เลย
ค่ะ
อาจจะจืด
มันแห้งไป <chuckles>
แล้วมันแห้งไปเอาน้ำปลาอีกหน่อยนึง
ค่ะ ค่ะ
อ่านี่พอไหม
ค่ะ
อ่านี่นะฮะมาคลุกกันหน่อยนะครับ
ค่ะ
อ่าใครชอบกินเค็มก็ใส่น้ำปลาเพิ่มไปหน่อยนะครับ
ค่ะ
หรือถ้าใครอยากกินเผ็ด
ก็ใส่พริกเพิ่ม
อืม <laughs> เอานะอ่าอันนี้แต่อันนี้เป็นเหมือด
<chuckles> ค่ะ
ของแท้นี่ต้องอย่างนี้
เสร็จแล้วค่ะ เสร็จ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วค่ะ
เอาแล้วนี่ไม่ใส่เหรอถั่ว
เอ่อ เวลาจะชิมก็ใส่
อ๋อคุณผู้ชมฮะอันนี้คือเสร็จเลยนะครับ
ค่ะ
นี่นะฮะโชว์ให้คุณผู้ชมดูก่อนเวลาเสร็จแล้วจะเป็นอย่างนี้ นี่นะครับอือหือ น่ากินเลยนะ
ค่ะ
อ่าก็จะเป็นแบบนี้คือจะมีความแห้งใช่ไหม
ค่ะ
เป็นความแห้งที่เนี่ยเดี๋ยวต้องลองกินว่ามันจะอร่อยขนาดไหนนะลองตักใส่จานให้คุณผู้ชมดูก่อนอ่ะป้ามองจัดมา ตักใส่จานซะหน่อย อ่าโอเค นี่นะครับ จริงๆก็กินเป็นแทนอาหารหนึ่งมื้อได้เลย
ได้ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
อ่า
ใส่ถั่วงอก
นี่ไหนไหนไหนใส่ใส่ถั่วงอก อ่า
ใส่ถั่วฝักยาว
ถั่วฝักยาวนี่นะครับ แล้วแต่คนชอบกินหรือเปล่าผักอ่าถ้าใครไม่ชอบกินผักก็
ค่ะ ไม่ต้องใส่
อืมอันนี้ขนมจีนเหมือกเสร็จเรียบร้อยนะฮะนี่นะครับพร้อมเสิร์ฟเลย
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
นี่ถ้าเกิดขายนี่อย่างนี้เท่าไหร่เท่าไหร่ถ้าสมมติ
สามสิบ
สามสิบป้ามองขายนะครับนี่เลยนะครับที่พี่มายมากินได้นะฮะ
ค่ะ
ความอร่อยของคุณขนาดไหนเรามาไฟกันได้สงครามนี้ไม่จบ
Delish War.
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมค่ะกับสองเมนูความอร่อยที่หลิวนำมาฝากคุณผู้ชมนะคะ ครั้งหน้านะคะห้ามพลาดเลยค่ะ เพราะหลิวสัญญาว่าจะเอาเมนูความอร่อยของพ่อค้าแม่ค้าท้องถิ่นนะคะ มาฝากทุกคนอีกเช่นเคยค่ะ รอติดตามกันนะคะ ส่วนวันนี้หลิวขอตัวไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ
สงครามความอร่อย Delish War. War.